สวัสดีครับ วันนี้เจอกับ Mix Review นะครับ ก็วันนี้จะมาดูหูฟังตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมซื้อมาใช้เองนะครับ จะเป็นหูฟัง Edifier นะครับ รุ่นจะเป็นรุ่น ดับเบิลยู เอช ห้าร้อย นะครับ รุ่นของตัวนี้นะครับ เป็นหูฟังขนาด ไม่ใหญ่มากนะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนี่ แล้วก็ ไม่ใหญ่มากมากนะครับ เป็น on on ear นะครับผม แล้วก็ไปดูว่า โฟมตัวนี้นะครับ มันนุ่มดีนะครับ แกะกล่องมาก็จะเป็น จะแถมเป็นตัวนี้นะฮะ สายมาให้อันหนึ่งนะฮะ สาย ยู เอส บี C นะครับ Type C แล้วก็ไอตัว ถุงใส่ ของเล็กๆนะฮะ ใส่สายชาร์จหรือเปล่าเนาะเขาแถมมาให้กับหูฟังนะครับ ตัวนี้ โอเคเรามาดู วัสดุของหูฟังตัวนี้นะครับ ก็อาจจะดู ตามราคานะครับ นี่ครับ ตัว driver หูฟังตัวนี้นะครับ มัน ประมาณ สามสิบมิลลิเมตรนะครับ driver ลำโพงหูฟังตัวนี้เนาะ สามสิบมิลลิเมตรแล้วก็ ถ้าวัดจากตรงนี้นะครับ มันก็จะได้ประมาณ ประมาณ หกสิบ เนาะ หกสิบ หกสิบห้ามิลลิเมตรนะเวลาถ้าใส่ตัวนี้ แต่ด้านด้านในมันประมาณ สามสิบมิลลิเมตรนะครับ เวลาใส่นะครับ เวลาใส่ก็มันจะมีเอียงนี้ได้เนาะ ใส่แล้วไม่เจ็บหูนะครับเนี่ยเวลาใส่ก็จะเอียงได้ประมาณนี้ ไม่เจ็บหู นี่นะครับ ความยืดหยุ่นของมันนะเนี่ย ไอตัวนี้มันไม่ได้แถมไอตัว กล่องใส่หูฟังนะครับ แต่พอดีผมได้ซื้อมาใส่เองนะครับ ประมาณนี้ไม่มียี่ห้อนะครับ no brand เนาะก็ใส่ได้พอดีเลย ไม่ใหญ่มากนะครับ พกพาสะดวกนะครับ หูฟังตัวนี้ก็ แบตเตอรี่ใช้ได้นานนะครับ สี่สิบ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มีโหมดที่เป็น game mode ด้วยนะครับ หูฟังนี้ แล้วก็ไมค์ของหูฟังตัวนี้จะเป็นแบบ ป้องกันเสียงรบกวนนะครับ เวลาเราใส่หูฟังแล้วก็ คุยโทรศัพท์ หรือว่าเล่นเกมอย่างนี้นะครับ เสียง รบกวนผมลอง test ดูแล้วนะครับ มันเสียง ดีมากเลยนะครับ เสียงดีเลยแหละ เวลาเราใส่หูฟังแล้วก็คุยโทรศัพท์ หรือว่าเล่นเกมกับเพื่อนอย่างนี้นะครับ ความ delay ในการเล่นเกมนะครับ น้อยมากครับ ผมลอง test ดูแล้ว delay น้อยมาก อ่าแล้วก็ มันจะมีแอปเนาะแอปของหูฟังตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดดูกัน แอป อ่าถ้าเรา อ่ามันจะมีแอปตัวนี้นะชื่อ Edifier Connect นะครับ อืมไม่เห็นเท่าไหร่เนาะ เปิดมาแล้วก็เวลาเราจะ Connect กับตรงฟังแล้วก็ เปิด ปุ่มตรงกลางตัวนี้นะครับกดตรงกลางนี้ อ่า อ่ากดค้างไว้นะครับ แล้วก็มันจะเพย์กับหูฟังตัวนี้นะครับ อ่าเห็นไหมมันเจอแล้วนะครับพอมันเจอแล้ว เราก็สามารถกด Connect ได้เลยนะครับ อ่าครับ จะดูไม่ค่อยเห็นเนาะ อ่าแล้วก็มันจะมี สามารถที่จะปรับเสียงได้นะครับเนี่ย ตัว Equalizer นะครับ ผ่านแอปได้เลยนะครับเราสามารถที่จะ ปรับตรงนี้ที่แอปได้นะครับ มันจะมีแบบ Dynamic นะฮะ Dynamic คือมันมันปรับให้ออโต้ให้อยู่แล้วนะครับ Dynamic แต่ว่าเราสามารถที่จะ ปรับเองได้นะครับที่ Customize นะครับ กดที่ Customize แล้วมันจะมีแบบ ให้สามารถที่จะปรับเองได้นะครับ แล้วก็ในหูฟังมันก็จะมีเนี้ยโหมด ในแอปนะครับ มันก็จะมีให้สลับ โหมดเพลงนะครับ แล้วก็โหมดเกมนะครับ อ่าหรือว่าเราจะสลับจาก ปุ่มตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ย ปุ่มนี้นะฮะ มันจะมีเดี๋ยวมองไม่เห็นเลย ปุ่มเนี้ยที่ใกล้ๆที่ชาร์จนะครับมันจะมีปุ่มอันนี้นะกดทีนึง มันก็สลับโหมดเกมกับโหมดอ่าฟังเพลงนะฮะสลับให้ อ่าแล้วก็ถือว่าคุ้มนะครับตัวนี้นะครับใช้ดูแล้วถือว่าคุ้ม แล้วก็ อ่าโฟมมันตรงนี้นะครับ เนี่ยมันนุ่มนะฮะนุ่มมากเลย ใช้แล้วไม่เจ็บหูนะครับ ไม่กดหูนะครับเพราะว่ามันเอียง เอียงอย่างนี้ได้นะครับเอียงนี้แล้วก็ใส่สบายมากครับหูฟังตัวนี้นะครับในราคา อ่า พันนิดๆนะครับพันกว่านิดๆถือว่าไม่แพงนะครับเท่าที่ผมซื้อมาก็พันกว่านิดๆนะครับไม่แพง อ่าแล้วก็ซื้อในช่วงที่มันเป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ดด้วยนะครับ อ่าสิบเอ็ด สิบเอ็ดดิใช่ไหมตามวันอะไรเงี้ยนะฮะเขาจะลดราคาเป็นพิเศษ อ่าเรามาพูดถึงเสียงกันดีกว่านะครับ เสียงของหูฟังตัวนี้นะครับ ในย่าน อ่าเสียงแหลมนะครับ เสียงแหลม เสียงกลาง เสียงร้องนะครับ ถือว่า สายใช้ได้เลยนะครับ ใน เกินราคามากนะครับตัวนี้ เท่าที่ผมลองเทสดูนะครับ เสียงร้องชัดแจ๋วเลยครับ อ่าแล้วก็เสียงเบสก็ดีนะครับ อาจจะไม่ลึกเท่าไหร่แต่ว่ามันเสียงเบสดีเลยเลยครับ ถือว่าดีใช้ได้ เกินราคาครับ นี่นะครับ ก็ผมก็จะใช้ตัวนี้บ่อยๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันไม่เป็นแบบอ่า noise cancelling เนาะเวลาเราคุย อ่าเวลาเราใส่นะครับ เราสามารถที่จะคุยกับคนอื่นได้สบายเลยไม่ต้องถอดหูฟังก็ยังได้ยินนะครับ นี่ครับ ก็ข้างในไม่ได้มีอะไรมาเยอะนะฮะกล่องก็ไม่มีเนาะ เสียงแหลม เสียงทุ้ม เสียงเบสนะครับ อ่ามีอยู่ในหูฟังตัวนี้นะครับ เกินราคามากครับ อ่าในราคานี้นะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ลอง ลองหาดู อ่าถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนี้นะครับ ลองสั่งซื้อกันได้นะครับ อ่าเท่าที่ผมใช้มา สามสี่ เดือนนะครับ อ่าในความรู้สึกผมนะครับ ถือว่าคุ้มนะครับ ผมให้ ถ้า สิบ เนาะสิบ ให้คะแนน สิบ นี้ผมให้ประมาณ แปดจุดห้า เลยนะครับ ถือว่าดีใช้ได้ครับตัวนี้ อ่าแล้วก็ความยืดหยุ่นของตัวนี้นะครับเนี่ย ก็ถือว่ายืดหยุ่นได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะปรับ เนี่ยตัวนี้ได้นะครับเนี่ยปรับได้ ปรับได้ กว้างอยู่นะครับเนี่ย เวลาเราปรับอาจจะ ได้ยินเสียงนิดหนึ่งนะครับเนี่ยจะดู ตามราคานะครับ พัสดุก็จะไม่ แน่นเท่าไหร่แต่ว่าเสียงนี้ใช้ได้เลยครับ ตามราคาเลยครับ แต่เสียงดีกว่าราคานะครับ โอเคครับ ก็วันนี้เนาะ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะฝาก ลิงก์เนาะสั่งซื้อไว้ใต้วิดีโอนะครับ Edifier ดับเบิลยู เอช ห้าร้อย ครับ ตัวนี้ อ่า driver เนาะ driver ของตัวนี้ประมาณ สามสิบมิลลิเมตรอ่ามีโหมดเกม มีโหมดเพลงนะครับ แล้วก็มันจะมีโหมดแบบ ในแอปนะครับ มันสามารถที่จะ มีอะไรเขาเรียก สามารถที่จะป้องกันเสียงนะฮะที่มันเกินเดซิเบลนะครับ สามารถที่จะตั้งตัวนี้ได้นะครับนี่ Safe Volume เนาะเนี่ย Safe Volume คือถ้าเสียงมันเกิน แปดสิบห้า เดซิเบลมันก็จะมันก็จะไม่ มันก็จะตัดเสียงให้เรานะครับ ให้เราให้ไม่ให้หูมัน ได้ยินเสียงดังเกินไปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงถ้าใครสนใจนะครับ ผมจะฝาก ถ้าใครสนใจนะครับ ผมจะฝากลิงก์ไว้ใต้วิดีโอแล้วกันนะครับ ลองไปซื้อ อ่าไปดูกันได้นะครับ Edifier ดับเบิลยู เอช ห้าร้อย ครับ ก็วันนี้ก็ขอลากันเท่านี้นะครับ พบกันใหม่กับ Mix Review ครั้งต่อไปนะครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ